สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์ครับผมอยู่กันในช่วงรถเข้าใหม่ครับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้เป็น Fortuner นั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมตัว V ขับสองนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ครับสีขาวมุกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าสภาพรถคันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับผม อ่ะคราวนี้เปิดมานะครับผมเดี๋ยวมาดูทางนี้เนาะ นี่ อยากให้เห็นพวกนี้นะครับผมตะเข็บ นะตะเข็บดูช่วงนี้นี่ นี่เห็นไหมมุมนี้มุมนี้ ระหว่างสีดำกับสีเงินเงินนี้นะครับผมนี่สีดำๆกับสีเงินในฝาวาล์วกับเครื่องสูบนะครับผมต้องการให้เห็นว่าน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมเครื่องแห้งๆน็อต ฝาวาล์วไม่มีขยับนะครับผมเท่ากับว่าเครื่องนี้เครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับผมน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผม อ่าถือว่าสภาพดีนะครับอ่ะ สายฟงสายไฟต่างๆจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมไม่มีหนูกัดไม่มีหนูแทะนะครับผมเอามาดู body กันต่อนะครับผม body ด้านหน้า confirm เดิมนะครับผมนี่ปั๊มตาโตต้ามีอยู่ให้นะครับผมเนี่ยน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมอาร์คเดิมซีลเดิมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผมอ่ะแล้วมาดูคานนะครับผมคานฮะ อ่านี่จุด remark จุดอาร์คต่างๆเห็นไหม อยู่ครบหมดนะครับผมนี่ข้างบนมีอยู่สองจุดข้างล่างมีอยู่สองจุดนี่คือจุดอาร์คนะครับผมแผ่นเพจมีให้นะครับผมของเดิมๆคู่ตัวกับรถเลยเอาอันนี้คานหน้าฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมฮะ นี่อาร์คอยู่ครบหมดนะครับเห็นไหมฮะ นี่คานหน้าฝั่งขวานะครับผมอยู่ครบหมดนะครับผมสรุปได้ว่าด้านหน้านี้เดิมๆสวยๆเลยนะครับเอาเดี๋ยวมาดูการเก็บงานโดยรอบนะครับผมการเก็บงานโดยรอบ อ่ะ นี่ อันนี้แถบขวานะครับผมแถบขวาให้เห็นกันก่อนว่าเหลี่ยมสันรูปทรงของรถคันนี้นะครับผมอ่า อ่ะกล้องเดินตามมาเรื่อยๆนะครับผมเดินตามมาเรื่อยๆอ่ะ อ่าแถบขวาแถบซ้ายให้เห็นกันเลยนะครับผม นี่เหลี่ยมสันนะครับผมรูปทรงส่วนโค้งส่วนเว้านะครับผม ก็ถือว่าสวยงามไม่มีแผลสดนะครับผมไม่มีรอยแบบว่า บุบคูดต้องไปเคาะไปทำสีไปโป๊อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นแต่ว่าเดี๋ยวคันนี้ การเก็บงานของเราด้านนอกนะครับผมเราจะมีทำสีให้ใหม่ ทั้งคันนะครับผมอ้าวเดี๋ยวมาดูในเรื่องของสีว่าสาเหตุเราทำไมถึงเก็บนะครับผมอย่างกันชนหน้าก็จะมีเรื่องของสะเก็ดหิน แบบนี้นะครับผมจุดเล็กๆนะครับ ฝากระโปรงหน้าเช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ยจะมีสะเก็ดหินอย่างนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราทำสีให้เรา จริงๆไม่ทำก็ได้นะครับผมไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่เราเก็บเก็บเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะครับผมอย่างเงี้ย ขีดข่วนนะครับขีดข่วนแล้วก็ สะเก็ดหินกระเทาะอย่างนี้นะครับ อ่า ให้ดูโดยรอบแล้วอย่างนี้นะครับผมขีดข่วน ผิวลักษณะนี้จะเกิดจากการขีดข่วนเห็นไหมฮะนี่ครับ อ่าขอบสันประตู สีกระเทาะบินเล็กน้อยนะครับ อันนั้นประตูหน้าขวาอันนี้ประตูหลังขวา ประตูหลังขวานี่แทบไม่มีรอยเลยนะแทบไม่มีรอยเลยนะครับผมนี่นิดๆหน่อยๆนะครับขีดข่วนเช่นเดียวกัน สะโพก หลังขวาเช่นเดียวกันแต่ว่าบางทีเวลารถที่มันขาวมุกนะครับผมเวลาเราเก็บงานเราก็ จะเก็บแบบว่า ให้มัน ไม่ ไม่เสี่ยงต่อการเพี้ยนแล้วกันนะครับผมมาดูภายในกันบ้างคันนี้ก็ภายในค่อนข้างแบบว่าเรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับภายในคันนี้เราจะไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องภายในเรียบร้อยดีดีมากด้วยนะครับผมเรียบร้อยดีอยู่แล้วนะครับผมเพดานผ้าหลังคาแผงประตูเบาะนะครับ อ่าต่างๆนี่เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับผม นี่อ่ะมาดูด้านหน้ากันนะครับผมคอนโซลคอนโซลเบาะผู้โดยสารเบาะคนขับนะครับ เห็นไหมเริ่มไปที่คอนโซลก่อนคอนโซลหน้าเห็นไหม ผิวคอนโซลเรียบเนียนผิวส้มไม่มีแบบว่าการเสียหายนะครับผมรอยขูดขีดเข้าเนื้ออย่างเงี้ยคราบกาวร้อนกาวสองหน้าไม่มีเอามาพวงมาลัย เห็นไหม พวงมาลัยลายหนังต่างๆลายไม้สวยงามนะครับผม multifunction ต่างๆตัวหนังสือไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีเลือนนะครับอ่า แล้วก็เบาะเบาะข้างผู้โดยสารนะครับ เบาะข้างผู้โดยสารข้างคนขับนะครับเห็นไหมฮะ อ่าเรียบเนียนตึงดีนี่เบาะคนขับนะครับ เป็นเบาะที่ใช้งานเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับผมก็ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีอ่ะมาดูในเรื่องของ body นะครับผม นี่ body นะครับ อ่ะ body นะครับผมอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมประตูหน้าขวาไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผมบานประตูต่างๆไม่เคยซ่อมไม่เคยเปลี่ยนมานะครับผมอ่ารวมถึงประตูหลัง ฝั่งขวาด้วยนะครับผมอ่ะ ในนี้หน้าขวานะอ่ะไปดูหลังขวานะครับผม หลังขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวกล้องแพนดูไปเรื่อยๆนะครับผมเรื่อง body ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลนะครับผมเรื่องของ body นะ นอกจากที่เราพาดูเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วนะครับผมแกะแงะให้ดูแล้วเรายังมีการตรวจสภาพนะจากบริษัทกลางนะครับผมซึ่งไม่ได้เข้าใครออกใครนะครับผมอย่างบริษัท Google Inspection นะครับผมถ้าใครไม่รู้จักลองไป search Google ดูนะครับผม Google Inspection เนี่ยเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตรวจสภาพ body โครงสร้างหลักรถยนต์นะครับผมเราจะมาตรวจรวมสามร้อยสี่สิบสี่จุดด้วยกันนะครับผม ซึ่งคันนี้เดี๋ยวเราก็มีตรวจด้วยมีใบ cer ออกมาให้นะครับผมสถาบันการเงินต่างๆไฟแนนซ์ให้การยอมรับทั้งหมดนะครับผมลูกค้าสามารถมาขอดูได้นี่ ฝาท้ายอันนี้อาร์คหลังคาคมชัดมากนะครับผมถ้าดูพระก็ถือว่าโอ้โหสวยเลยไร้ตำหนินะครับผมนี่อาร์คร่องน้ำต่างๆก็จะมีอยู่ตามจุดนะครับผมครบทั้งหมดนะครับผมอ่ะ อันนี้ฝั่งขวาเมื่อกี้อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ก็จะเหมือนกันนะครับผม อาร์คร่องน้ำอาร์คหลังคานะครับผมก็จะมีหมดนะ ฝาท้ายอันนี้ก็เดิมๆน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะสีแถบซ้าย ก็เหมือนกันก็ยังเป็นเรื่องของสะเก็ดหินนะครับผมเนาะ อย่างที่ได้แพนให้ดูไปแล้วแหละว่า จริงๆแล้วรถถ้าไม่ซีเรียสเนี่ยไม่ต้องทำสีนะจุดเล็กๆนะครับผมเนี่ยประตู หน้าซ้ายนะครับผม เห็นไหมฮะ เล็กเลยทีเดียวนะครับผม โคนหน้าซ้ายอย่างเงี้ยสะเก็ดจุดเล็กๆเข้าไปปากกาเองนะครับเอามาดู body แถบซ้ายกันนะครับผม สองบานสุดท้ายก็ครบรอบคันพอดีนะครับนี่ ประตูหน้าซ้ายนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีหน้าซ้ายนะ แล้วก็เดี๋ยวประตูหลังซ้ายก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมพรมกระดุมเม็ดใหญ่หนึ่งชุดนะครับผมเห็นไหมภายในมีพรมกระดุม เม็ดใหญ่ให้หนึ่งชุดนะครับ หน้าซ้ายสวยนะครับผมหน้าซ้ายหลังซ้ายเดิมสรุปคันนี้เดิมทั้งคันนะครับผม เนาะ สำหรับนะครับผม คันนี้ในเรื่องของการเก็บงานถ้าเอาจริงๆก็จะมีแค่เรื่องทำสีรอบนอกนะครับผมแล้วก็จะมีเอายางนะครับผมยางดอกหนาดอกเต็มนะครับผมตัวนี้ยางดันลอปนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับแม็กหรือว่าทำสีแม็กให้นะครับผมโดยการที่ว่าแม็กมีริ้วรอยอย่างเงี้ยขีดข่วนจุดเล็กๆหินกระเทาะอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เก็บงานให้นะครับผมขูดเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเรื่อง อาบน้ำทำสีแล้วก็ปัดแม็กและสีที่เราใช้สำหรับสีสีตัวรถเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลนะครับลูกค้าเราใช้สี ทู เค นะ ทู เค แบบนี้สีแห้งช้าเต็มระบบทั้งสีแล้วก็แลกเกอร์นะครับผมมาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิตเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่ในเรื่องของสีจะเป็นการรันเริ่มต้นใหม่นะครับส่วนคันนี้นะครับผมใครสนใจเนาะ Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับผมขับสองปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้นะครับผมราคาป้ายแดงเปิดตัวที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปัจจุบันที่โตโต้คาร์เราขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำว่าเป็นราคาก่อนเก็บงานนะครับผมเก็บงานแล้วเสร็จราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับลูกค้าและเรายังมี warranty หลังการขายให้ด้วยนะครับผม warranty หลังการขายสำหรับรถคันนี้นะครับผมสตาร์ทเริ่มต้นที่สองปีหรือว่า สองหมื่น โลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมควบคุมชิ้นส่วนอะไหล่นะครับผมเครื่องยนต์เกียร์สองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการนะครับควบคู่กับบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยบริษัทฟิกแมนนะครับผมใครสนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด นะครับผมแล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับผมหรือถ้าใครมีข้อความสงสัยสามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ใต้แชทนี้ก็ได้นะครับที่ใต้คลิปนี้ก็ยินดีมีแอดมินคอยตอบอยู่แล้วสำหรับกำหนดการเก็บงานแล้วเสร็จของรถคันนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วงวันที่สองเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้เก็บงานแล้วเสร็จอย่างแน่นอนนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมพูดคุยทำนัดกับฝ่ายขายมาได้เลยยินดีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์นะครับผมหมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ